นี่เราเปิดให้ลูกค้าเห็นเลยนะว่าเฮ้ยงานเขาดีจริงๆนะ B นี้ไม่ได้ย่อมาจากเกรด B นะคะ สามสิบสาม B นี่ B ไม่ได้ย่อมาจากเกรด B นะคะย่อมาจากคำว่า blue นะคะพี่ Lady Blue Jean นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเนี่ยจะ blue ขนาดไหนนะคะ รีวิวเราส่งฟรีอีกเช่นเดิมค่ะ
รายการนี้รีวิวส่งฟรีทุกรายการ
ส่งฟรีจ้ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะพี่อันนี้เราก็ตีเท่ากันนะ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบบลูทั้งกระสอบนะ พี่ดำมาฝั่งนี้อีกนะเดี๋ยวลากมาฝั่งนี้อีกลากกระสอบมาฝั่งนี้นิดนึง ฮะ
เมื่อกี้เลื่อนอะไรมา
เลื่อนเลื่อนไปฝั่งนี้นิดนึง นิดเดียวเออพอละ ใครชอบรหัสไหนก็สอบถามน้องแอดมินกันได้นะคะพี่ ของสวยจริงๆนะคะ เปิดใจป้ายน้องใหม่รับรองพี่ไม่ผิดหวังค่ะ พี่ได้งานสวยๆแน่นอน พับเรียงมาเป็นม้วนเหมือนกันค่ะ บลูจริงๆนะเพราะว่า color เขาไปรหัสโน้ตหมดแล้ว อันนี้ก็เลยแบบว่า blue หมดเลย เป็นยีน ยีนทั้งหมด ทรง skinny ผ้ายืด skinny ผ้ายืด กระบอกตรงกระบอกเล็กประมาณนี้
ม้วนมาม้วนมา
พี่ดำอันนี้ไม่ต้องแขวนนะตอนถ่ายรูปอะวางพื้น พี่ดูป้ายแล้วเหมือนมีงานผู้ชายปนด้วย นะ อ่ะมีงานบอยกระบอกด้วย นี่มีบอยมีกระบอกด้วย เออมีมีนี่กระบอกลิซ่ามีออกนี่ไงพี่ว่าแล้วมีงานผู้ชายปนอีกแล้วเนี่ย
เขาบอก
เนี่ยผู้ชายปน
เอวสูง
ตัวนี้ก็จะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะต่อตัวในกระสอบ เกรด สอง เอ เหมือนเดิมพี่ ใครจะให้ สาม เอ ก็ได้แล้วแต่งานสวยจริงนะ ดูดิ เนี่ยได้งานบอยพี่ ได้งานบอย มีทั้งบอยมีทั้งมีทั้ง skinny ผ้ายืด
พระ
ขากันใช่
บอยพระ
เอวกลางเอวสูงพี่ เนี่ย แล้วก็ผู้ชายค่ะเราก็เจอผู้ชายด้วยนะคะเนี่ยผู้ชายอีกแล้ว
เอวสูง
ผู้ชายอีกแล้วซึ่งบางตัวเราขายผู้หญิงได้นะผู้ชายแบบเนี้ย
อืมผู้ชาย
สวยสะอาดสวยสับอีกแล้วจารีวุยจ้ะ
บลูยิน
ห้าหนึ่งหนึ่ง ลีวี
เนี่ย บอยจ้ะบอยบอยบอยทรงมัม บักกี้ก็มี ใหม่อีกแล้วโอ้โห deadstock อีกแล้ว สวยอีกแล้วจ้ะ
ทำถึง
ทำถึงมากค่ะผู้ชายปนอีกแล้วค่ะ
งานเดสเนาะ
เนี่ยผู้ชายโอ้โห นั่นก็ผู้ชาย ผู้ชายปนอีกแล้วแม่
ใช่ใช่
ใครรับก้อนนี้พิมพ์ได้เลยนะใครจะรับก้อนใหม่ พี สามสาม บี นะคะ อีโก้อีโก้ ลดลด deadstock ป้ายห้อยโอ้ยทำดีอ่ะเธอ
เอลสูง
ตายแล้วงานดีมากงานดีมาก ว้าย งานดีมากเลยอ่ะ สภาพดีมากนะ
เหมือนยูนิโคเลย
เกือบเกือบ
ตะเข็บมากี้
ไซส์ก็ประมาณยี่สิบสี่นะคะใหญ่สุดไม่เกินสามสิบหกนะคะสามสี่ สามหกประมาณนี้งานน้องเกาก็ไซส์จะอยู่ประมาณนี้นะพี่ แต่การคัดแยกเขาเป๊ะมากค่ะนี่ยอมรับเลย เนื่องด้วยโรงงานที่เปิดมานานแล้วก็ มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะทีมงานการคัดแยกค่อนข้างดีค่ะเสมอต้นเสมอปลายนะ รีวุยนะคะ
ปี
นี่ผู้ชายแน่เลยเธอยูยูไหมยู
รีวิว
ยูผู้ชายพี่ดำโอ้โห ตัวนี้เธอ หลายร้อยอยู่นะฉันเห็นน่ะเนี่ย พี่ดำยูผู้ชาย สวยอ่ะพี่ฟิล์มอ่านให้พี่หน่อยจ้ะ
ได้เปิดไว้วันนี้
ยีนผู้ชายวันนี้ไม่ได้เปิดพี่ถ้าเป็นของ พี เค ผู้ชายหมดแล้วอย่างอะยีนอะหมดแล้วเนาะ ถ้าถ้าถ้าของ พี เค เนี่ยยีนผู้ชาย ทั้ง blue jean แล้วก็ color หมดแล้วค่ะพี่ หมดตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดเลยพี่
ยังไม่เปิดรีวิวเลยหมด
อืมหมดแล้วหลายรหัสของ พี เค หมดตั้งแต่ตอนที่เราเปิดจองเลยพี่ เนี่ยเราเพิ่งเจอสัดส่วนตำหนิเนี่ยตัวแรกเลย เนี่ยเราเจอตัวแรกเลยนะ
ตัวแรก
โอ้
อืมเอวสูง
นี่อยู่นะคะไม่ได้อวยพี่แต่งานดีจริง ถ้าใครเอาไปเปิดแล้วก็มาอวยให้หน่อยแล้วกันนะพี่นะ
ที่อยู่
งานเขาเรียงมาแบบนี้นะคะ เรียงผ้ามา เป้าเต็มเต็มเป้าแน่นๆมีงานบอยเกาหลีปน เนี่ย
ชายปน
เออสัดส่วนผู้ชายมันมีปนแต่มันไม่เยอะนะคะ
บอย
เราเราก็คิดประมาณว่าเปิดผู้หญิงแล้วก็ได้ผู้ชายติดมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออพอเป็นพอเป็นน้ำจิ้ม เนี่ยเอานี่ผู้ชายละ <laughs> เออนี่ผู้ชาย
เจสูงสูง
คือแบบว่าอ่ะ
ไม่สูง
เปิดงานผู้หญิงแต่ feel แบบเอ้ยได้ผู้ชายมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายโอ้สภาพดีมากค่ะ เป้าไม่ย้วยเป้าไม่เก่า งานใหม่มากๆ โอ้โหนี่ก็ผู้ชาย
แล้วก่อนก่อน
นี่ก็ผู้ชายเธอ โอ้ยตายแล้ว
นี่ก็ผู้ชาย้
โอ
ขอจ่าย
skinny ผ้ายืดแล้วก็งานผ้าบอยนะคะรวมกันเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็งานผ้าบอยนะคะรวมกัน
บอย
กระบอกตรงกระบอกเล็กนะคะขาเดฟทรง skinny ผ้ายืดผ้ายีนรวมกันเลย สภาพดีแบบดีมากๆอ่ะผู้ชายอีกแล้วค่ะ
ผู้ชายอีกแล้ว
feel แบบประมาณว่าได้ผู้ชายแถมมาในกระสอบประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้จ้ะแม่ น้องคือน้องสะอาดจริงอ่ะ ได้งานบอยได้งานกระบอกนะเนี่ย น้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือน้องก็มีออกปนนะจ๊ะ
กระบอก
ใช่ ซิปต้องใช้ได้นะเนี่ยรูดจนแบบว่าเล็บเพี้ยนหมดแล้วจ้ะ
มีแต่บลูยีน
blue ล้วนๆค่ะเพราะว่า color ไปอยู่กระสอบเมื่อกี้หมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็น blue ล้วนๆเลย
สูง
เนี่ยผู้ชายอีกแล้วเธอโอ้
ต้องบ่อย
เอาตัวนี้ก็ผู้ชายวะ <laughs> เออ เอานี่ก็ผู้ชายวะนี่
เรด
โอ้ยเอางานบอยผู้หญิงต้นทุนตัวหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าบาทพี่ในกระสอบตีคำๆเล่นๆตัวยี่สิบห้าบาทไปก่อน จำนวนประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ
ต้องบ่อย
น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล เอาผู้ชายแล้ว
มันล็อกเลยไม่ใช่
เอ้ย อะไรวะ สวยมากเลยอะตูดตูดหรือเป้าหรืออะไรพวกนี้แบบว่า ดีอะไม่ย้วยนะ สดสดนะ รูดไม่ขึ้นอะ เจ็บเล็บหมดแล้วเนี่ยเล็บแหกหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ รูดซิปจนเล็บแหกหมดแล้วพี่
โอ้ไม่ได้เป็น
เออใหญ่ลูกค้าได้เห็นไง
เขาเยอะ
ว่าเฮ้ยเช็คให้จริงๆ ดูงานจริงพี่ ทุกโรงงานที่เราเอาเข้ามา ไม่ใช่ว่าได้มาตรฐานแบบธรรมดานะคะต้องได้มาตรฐานแบบว่า ได้มาตรฐานจริงๆอ่ะแล้วได้มาตรฐานของเกาหลี เกาหลีเขาจะมีการแบบว่าประกวดโรงงานนะคะ โรงงานที่แบบว่าเข้าประกวดแล้วได้มาตรฐานเกาหลีมีไม่กี่โรงงานนะพี่ไม่เยอะนะคะ
แปร
โรงงานผ้ามือสองในเกาหลีมีเยอะมากค่ะเป็นร้อยร้อยโรงงาน แต่โรงงานที่ได้มาตรฐานของเกาหลีมีไม่กี่โรงงานค่ะ อืม เอาเนี่ยผู้ชายอีกแล้ว
ผู้ชาย
โอ้ เนี่ยบอย กระบอกโอ้โหบลูล้วนๆเลยค่ะพี่บลูล้วนๆเลยสียีนสีฟอกสีเข้ม เอาว่าเน้นเข้มอ่ะเนาะ
ลงบอย
เน้นเน้นเข้มนะเน้นเข้ม แล้วไฟก็ไม่ติดเด็กนะ
เออสูงเยอะมาก
อืมเอวสูงเยอะมากเลยอ่ะเนี่ยแต่ตัวนี้ผู้ชายแล้วนะ ผู้ชายอีกแล้ว โอ้ย
ผู้ชาย
ทำมาดีมากค่ะ
เข้มทั้งนั้นเลย
เราก็เห็นงานไปพร้อมๆกันกับลูกค้านะโอ้โห ใช่ไหมเนี่ยจริงปะเนี่ย อุ้ยตัวนี้ถ้าเป็นงานในช็อปหลักหมื่นนะพี่
ใช่ไหม
Made in Italy น้องซีลีนจ้ะ ก็ที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนหน้านี้ไงก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับติงตองอ่ะ เนี่ย ซีลีนจ้ะ โอ้โห
บอยโคตรสวย
นี่ดูดิ
ลายสองพัน
โอ้ ตัวนี้ถ้างานช็อปนี่หลักหมื่นนะจ๊ะอ่ะให้ลูกค้าดู detail Made in Italy
โอ้โหผ้าหนาแท้เลย
ผ้าหนามากใช่ดูด้านในดูด้านใน อ่าสแตมอะไรต่างๆเต็ม นี่ สภาพรับรองพี่ถ้าพี่ไปเปิดนะ รับรองพี่ติดใจงานสวยจริงๆค่ะงานสวยจริงๆ แล้วคือเขาแบบ งานน้องเก่าไง
ไหนดูรายละเอียด
สภาพผ้าสะอาดมากๆค่ะพี่สะอาดแบบสะอาดมากๆเน้นสีเข้มๆเนี่ยใครที่ชอบเข้มๆเนี่ยใครอยากได้เข้มๆเนี่ยอันนี้ปูว่า
ป้ายหนัง
ตอบโจทย์พี่เลยเน้นเข้มๆเลย เนี่ยเน้นเข้มๆไม่ติดแบบไซส์เล็กๆ
เข้มเอวสูง
ใช่ สไตล์แบบ
รอเรือ หนึ่งสี่ห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ก้อนนี้แหละ
ขอบคุณครับ ที่ที่อะไรพิมพ์ดู
ฮะ สวยจริงๆอ่ะสวยจริงๆ
นะแต่เดิมๆนะดูครับ
ใช่ใช่บางตัวมันเป็นสไตล์ขาดแต่มันเป็นสไตล์ขาดเดิมมัน มันไม่เวอร์เกินไปไงเออมันเป็นแฟชั่นไงเน้นเข้มจริงอ่ะเน้นเข้มเน้นสวยอ่ะดูดิ
เกตตรงนี้ก็เห็น เจอเกตตรงสายเบียด
ตรงมัม ตรงมัมตรงบอลลูน
เกสทรงมัม นี่ไงตอนนี้ไงที่พี่บอกเมื่อกี้ไงว่าตอนนี้ในช็อปไม่ว่าจะเป็น Zara หรือ เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะพี่เข้าไปดูอ่ะ เขาจะมีทรง baggy boy ทำเกือบจะทุกแบรนด์เลยตอนนี้
กำลังฮิตอยู่
ใช่พี่คิดว่านะ แล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะกลับมาฮิตคืออะไรรู้ไหมลูกค้ากางเกงขาม้าค่ะรีวุยเริ่มเอามาโชว์ หน้าช็อปแล้วค่ะกางเกงขาม้าตอนนี้เริ่มจะกลับมาอ่ะผู้ชายแล้วค่ะ รีวุยเริ่มเอาขาม้ามาโชว์หน้าช็อปแล้วตอนนี้นะคะคิดว่าเทรนด์ขาม้ากำลังจะกลับมา
อีกไม่นาน
ใช่อีกไม่นานโอ้โหผู้ชายแล้วพี่ฟิล์มผู้ชายโคตรเข้มเลยตัวนี้โคตรเข้มเลยอ่ะ เข้มแบบเข้มมากๆพี่จ๋าก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยใครจะรับก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลยนะ พี สาม สาม บี B ไม่ได้แปลว่าเกรด B แต่ B ที่มาจากคำว่า blue jean นะคะ B ที่มาจากคำว่า blue jean ค่ะ ดีแบบดีเวอร์มากอ่ะเอาดีดีเวอร์มากดีมากมากโอ้
ลาลู
ผู้ชายปนน่ะเธอเอาดิหู
อยู่เควินเทจ
โอ้โหวินเทจ
ขามันบาง
เนี่ยขามาเนี่ยพูดถึงมาเลย
อ่ะใช่ เธอ ใดๆแล้วเธอลูกค้าขาเปิดแล้วไปแยกงานชายได้นะ แล้วก็งานบอยงานบัมงานทรงมัมนะคะไปแยกได้เลย เนี่ยผู้ชายอีกละ ฉันฉันเห็นป้ายตัวนี้แล้ว ขอดูหน่อยดิ คือเวลาเราจะรื้อชั้นล่างอ่ะมันรื้อไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าอะไรผ้าเขาพับมา
มันแน่น
ใช่มันแน่น ตัวนี้ก็ป้ายสวยนะ นี่ตัวนี้ป้ายสวยโทษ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  สะอาดมากอ่ะใครดูตั้งแต่ต้นเนี่ยจะรู้เลยว่าสะอาดมากจริง สะอาดมาก ผู้ชายละ อะไรวะ
ผู้ชาย
โอ้ ใครรับก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลยค่ะสวยสวยมากๆ
บอย ตรงบอย นี่จัมโบจี้
กัมโบจี
อืม เอวสูงผ้าสะอาด ไม่ย้วยไม่เก่าและไม่ติดไซส์เด็กเลยนะ
นี่สาบานไป
แบรนด์ก็เยอะ ทำไมเราถึงไม่แขวนมันแขวนไม่พอพี่ มันหัวมันเยอะจัด หัวมันเยอะหัวผ้าเยอะมาก
อันนี้น่าจะเป็น ยู
นะ
แน่นอน
บลูที่แบบว่าบลูจริงๆอ่ะบลูจริงๆเลยกระสอบแบบบลูมากๆเลยอ่ะ
นี่ยูเข้มปีเลย
กระสอบเกรด A เลยพี่อันเนี้ยกระสอบเกรด A เลย แล้วเนี่ยผู้ชายอีกแล้ว <laughs> จีอจีอผู้ชายเอา เออ เหมือนเหมือน feel แบบว่าเปิดกระสอบรวมชายหญิงเลยนะแต่คือได้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายประมาณนั้นอ่ะนะ หรือไม่ก็แบบว่าเปิดกระสอบผู้หญิงที่แบบมีผู้ชายติดมานิดนึง
นู่นไปเอาอยู่
โอ้โหเดสต็อกเธอมือหนึ่ง ซาร่า วายพี่ฟิล์ม
รีวิ สามาเนี่ยรีวิสามามาแล้ว
ฟ้าที่หก
โอ้งานมือหนึ่ง
ซาร่า
โอ้โหแบรนด์ฉ่ำมากพี่งานดีมาก นี่ซาร่าอีกแล้ว
จีออกเลยลูก
โอ้ตาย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 สวยมากสวยมากสวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆจ้ะสวยมากๆไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้ฉัน
นี่ก็ซาร่า
อิ่มแล้ววันนี้นี่ก็ซาร่าเนี่ย อิ่มแล้ววันนี้กด พี เค ฉันอิ่มแล้ว ทุกโรงงานนะคะพี่เราดีลติดต่อเช็คทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะทุกอย่าง ด้วยตัวเองเห็นกับตาด้วยตัวเองค่ะพี่ คือต้องเห็นด้วยตัวเองทุกอย่างค่ะกระบวนการทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญก็คือโปรไฟล์ของโรงงานนะคะพี่ พี เค เขาไม่ใช่ว่าจะรับแบบ ใครง่ายๆนะเหมือนกับวาวอะ เนี่ย ยากมากนะคะ แล้วคือเขาบอกเราเลยว่า คุณต้องรอได้นะเพราะว่างานเขาทำอ่ะคือเขาทำแบบไม่รีบ แต่พอคุณได้เปิดงานแล้วอ่ะ คุณติดใจแน่นอนเฮ้ย พอเขาพูดมาตอนแรกเราก็แบบว่า จริงป่าวะแล้วมาเปิดเออว่ะแม่งจริงว่ะ นี่ผู้ชายละ อันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยแต่ว่าคือเปิด อ่าเนี่ยสามวันเนี้ยสามวันเนี้ยเราเปิดมาทั้งหมดเท่าไหร่สิบสองรหัส เห็นจะได้นะสิบสองรหัสสิบสามรหัสแล้วไหนจะรวมที่ลูกค้าไปเปิดเองแล้วก็ส่งแก๊ปผู้ชายพี่ฟิน
แก๊ป
ส่งรีวิวมาให้เราชมอย่างเงี้ยค่ะ อืม
นับไหม
ตัวนี้อยู่
โอ้โหงานเดทโตอีกแล้วเธออ้าวผู้ชายอีกแล้วโอ้โห
ไม่ได้ต็อก
พี่ตายแล้ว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 
เดสต็อกเพิ่มสีเลย
อืมนี่ผู้ชายอีกแล้วผู้ชายอีกแล้ว
นี่ก็ผู้ชาย
โอ้นี่ก็ผู้ชายอีกแล้วนี่ เอ้านี่ก็ผู้ชาย
ผู้ชาย
เฮ้ยอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิง โอ้โห
อยู่อยู่
นี่บอยแน่เลย
โอ้ แล้วคือคือ คือแบบพวกตูดที่มันย้วยหรือตูดที่มันเสียนี่ ไม่มีเลยนะพี่งานแบบ เอาว่าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะสภาพงานอะค่อนข้างดีอะค่อนข้างดีอะ ดีมากพี่ดีมากๆเลย นี่ก็ผู้ชายเธอ ซี เค ป้ายใหญ่
นี่บอย
อือหือ เออ ฟิลแบบว่า
ลูกค้ารับแล้ว
เออพี่ตีนับแล้วก็แยกไว้อันนี้เดี๋ยวพี่ดำถ่ายเลยนะ แต่ว่าอันนี้พี่ตีนับแล้วแยกก่อนนะ บอยจ้า บอยจ้าพี่ สุดสุดค่ะ
โอ้บอย
โอ้ป้ายห้อยเดสต็อก บอยเอวสูงตายแต่แต่โอ้โหป้ายห้อยขาใหญ่โอ้
บอย
บ่อย
กระสอบแบบ พรีเมียมจริงๆอะ พรีเมียมจริงๆ
ขาใหญ่ป้ายห้อย บอยนะลูกค้าตัวนี้
สวยมากค่ะพี่ ยืนหนึ่ง สวยมากๆ
เอฟแอนด์เอ็กบ่อย
สภาพดีมากเลยเนาะ ดีแบบดีมากๆเลยอ่ะดีมากๆ พี เค เลยพี่ เก็บไว้ในใจเลย
นี่สุดท้าย
อ้าวยกหน้าป้ายลูกค้าดูเลย พี เค นะคะโคเรีย เกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดแยก ที่เกาหลีทำที่เกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัดแล้วเมื่อกี้ถูกไปเยอะ
นี่เลยนะ